สวัสดีครับช่องปรเมศไลท์นะครับ วันนี้วันหยุดมามาอัปเดตกันสิ อันนี้ปลากดทอง นะ ตอนนี้อยู่สุขสบายเพราะอยู่กันแค่สามตัว อันนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเราจะรอดูว่าเอ๊ะมันจะผสมพันธุ์กันไหม แต่ประเด็นคือเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าเราเลี้ยงครั้งแรก ส่วนอาหารนั้นวันนี้ก็ให้กินอาหารเม็ดปลาดุกก็กินชิวๆไม่มีอะไร ผมว่าเลี้ยงง่ายนะครับถ้าแบบนี้ นี่ เป็นเหมือน สายพันธุ์ปลาบึกหรือปลาสวายแต่ว่าตัวจะย่อมกว่าเล็กกว่า อ่าสำหรับเลี้ยงในตู้ผมว่าไม่เปลืองเนื้อที่ดีนะครับ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาเอาไว้ดูแบบแหวกว่ายก็อันนี้ก็เป็นปลาราคาถูกนะครับแต่ว่า ถ้าเลี้ยงในตู้จริงๆจัดสวยๆผมว่ามันก็น่า น่าดูนะครับในดู อันนี้วิ่งสามตัวซ้อนกันไปซ้อนกันมา นี่ เลี้ยงปลาราคาถูกเลี้ยงง่ายครับไม่ต้องลงทุนเยอะ ซื้อมาตัวเท่าไหร่ซื้อมาตัวละสิบบาทครับนี่แต่เวลามันโตแล้วมันก็ดูสวยงามนะ นี่ การเลี้ยงปลาแล้วแต่ว่าใครจะให้คุณค่าครับว่าปลาตัวนี้ เป็นยังไงเพราะว่า ความสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละบางคนก็ ชอบแบบปลาที่ราคาแพงๆ แต่เวลามาแหวกว่ายก็ไม่ได้ต่างกันครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนเอาธรรมชาติมาไว้ในตู้นะครับ นี่มันก็แหวกว่ายถ้าจัดตู้สวยๆก็จะดูดีนะ ครับ อันนี้พอโตแล้วนี่จะเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนน้ำก๊อกธรรมดาเลยน้ำประปานี่เลยครับ ก็เสร็จหนึ่งส่วนสี่อ่า หมายความว่า เหลือน้ำไว้ ส่วนสมมติมีน้ำสี่ส่วนก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็เอาน้ำใหม่มาเติมได้เลย ข้อดีคือผมว่ามันไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ นี่ มันก็ว่ายว่ายของมันไปถึงเวลาก็กินอาหารแล้วก็โตวะ แต่ประเด็นคือว่ามันโตแบบ มันเหมือนปลาแคระ เราไม่ต้องห่วงว่าเออต้องไปเปลี่ยนตู้ใหม่อะไรเงี้ยครับ คือถ้าสังเกตดูใกล้ๆนะดูลักษณะหน้าตามันก็เหมือนสายพันธุ์พวกปลาบึกจริงๆนะ ปลาบึกปลาสวายอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบขนาดย่อมลงมา เออ ปลาสายพันธุ์แบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ ไม่รู้ว่ามันจะโตจริงๆนี่โตขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตัวแล้วเนี่ยไม่น่าจะโตมากกว่านี้นะหรือว่าเพื่อนๆคนไหน รู้ว่าปลาสายพันธุ์นี้มันโตได้โตสุดขนาดไหนอันนี้ก็พิมพ์มาบอกนะครับ เออผมก็จะได้รู้ว่าเวลาเลี้ยงเนี่ยผมต้องเตรียมตู้ใหญ่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะผมมีตู้ใหญ่ ผมมีตู้ใหญ่ที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงปลาโลวาน่าได้ แต่อันนี้ก็ผมว่าเป็นตู้ขนาดย่อมๆ ถ้าที่เลี้ยงมานะ ถ้ามันจะโตเป็นรุ่นเดียวกันนี่นะครับ ที่มาเนี่ยเป็นปลากดเนี่ย อันนี้โตเท่าแขนแหละ แต่นี่ยังเท่านิ้วโป้งอยู่เลย ผมว่าอันนี้คงไม่โตแล้วล่ะ สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงปลานะครับ ที่แบบเออพื้นที่ จำกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบปลาสวยๆเนี่ย ผมว่าตัวนี้เลี้ยงได้เลยนะครับ เขาเรียกปลากดทองนะครับ แต่ว่า จริงๆชื่อที่ภาษาพื้นถิ่นแต่ละที่เรียกอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วิธีการเลี้ยงง่ายครับอ่ะถ้าใครอยากลองก็ลองดูได้นะครับ